จาก อี พี ที่แล้วเราได้รอดจากสุนัขที่มากัดเพอเราเพอตอนหลับ แต่เราก็ได้สร้างโดมผักที่เราสร้างไว้แล้วมาเจอมนุษย์หมาป่าที่เป็นสาเหตุในคลิปนี้ คนไหนที่ยังไม่ได้ดู อี พี สอง สามารถกดบนขวาบนได้นะครับผม สี่สิบถึงสี่สิบสาม เนี่ยผมก็ได้มาเตรียมแปลงผักเพื่อว่าผมจะปลูกฟักทองนั่นเอง อี พี ที่แล้วผมแค่ปลูกฝ้ายนะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ผมก็เลยมาต่อเติมให้มันเสร็จๆนะครับผม ผมก็เลยต้องลอก แปลงนั่นเอง แล้วก็เตรียมปลูกผักดีกว่า จุดนี้ผมก็ไปเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ จากในบ้านหลังแรกนะครับผม ผมก็มีบ้านหลังเดียวนี่แหละ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นสวนแปลงผักเขาว่ากันพวกสัตว์มากระทืบสวนแปลงพังนะครับผม ผมเป็นสิ่งอะไรที่ไม่ค่อยชอบเลยเวลามีพวกสัตว์พวกนี้มายุ่งวุ่นวายนะครับ ก็แนะนำก็เอาหินสแลบเนี่ยมาปิดร่องน้ำด้วยนะ เวลาเราเก็บผักอะไรพวกเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องเกะกะ แล้วก็เดินตกน้ำนั่นเอง จะได้ดีต่อเราด้วย หลังจากนั้นผมก็ได้ปักทอร์ชนะครับ เพิ่มความสว่างไม่ให้หมาป่าเนี่ยมันเกิดหรือสปอนขึ้นมาได้ ผมก็เลยมาทำซุปฟักทองกินนะครับผม เพื่อยื้อชีวิตครับ เพื่อว่าผมไม่ค่อยได้ล่านกครับ ช่วงนี้อาหารหายากครับ นกมันก็ล่าได้นะครับ แต่ว่ามันเสียเวลาครับ ก็เลยมาล่าแล้วมากินซุปดีกว่า อืม มันตัวละครมันก็บอกว่าไม่อร่อยนะ จากนั้นผมก็มาเคลียร์ครับ วันที่สี่สิบสี่ผมก็มาเคลียร์พวก แปลงเก่าที่ผมปลูกไว้ในบ้านหลังแรกนั่นเอง ก็ขุดฝ้ายออกครับ แล้วก็มาปลูกที่สวนแปลงทีเดียวเลย แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ได้ออกไปข้างนอกนะครับผม เพื่อเห็นผมเห็นไข่นกกระทานะครับผม ว้าว ดูดิ ไข่นกกระทามันไม่ลูกใหญ่อย่างวะ คงจะไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นไข่นกเป็ดนะครับ โอเค อีกฟองหนึ่งอยู่ถนนนะส่งนี้มันจะน่าจะเป็นฤดูผสมพันธุ์กันหรือเปล่า ช่วงนี้เต็มเลยครับผมไข่ ผมก็เลยกลับไปขุดทำบ่อน้ำด้วยดีกว่า ผมขี้เกียจว่าจะเปิดประตูไปเอาน้ำข้างนอกแล้วครับ ทำไมไม่ทำตั้งนานวะ ตั้งแต่ อี พี แรกก็ไม่ทำ มาทำอะไรตอนนี้ โถ่เอ้ย โอเค เดี๋ยวผมไปตักน้ำข้างนอกก่อนแล้วกัน ใช้แค่สองถังครับพอครับ แล้วก็ทำเป็นน้ำ infinity ได้เลย โอเค ตักน้ำก่อน โอเค ได้แล้ว แล้วก็มาราดเลยดีกว่า นั่นแหละ ก็เรียบร้อย นั่นแล้วก็มาทำไข่ต้มกันดีกว่า ไข่ต้มก็ง่ายๆครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นการทำต้มไข่ต้มเนี่ย มันง่ายเสียเหลือเกิน ก็เหมือนในชีวิตคุณนะครับ เราก็ต้องทำไข่ต้มมากินนะ โอเคนะ นี่ครับ แซ่บ ตัวละครบอกอร่อยมากเลย นี่แหละที่เราต้องการนะครับ เพื่อให้ตัวละครมันเลื่อนรีเร็วขึ้น ไม่รู้มีผลหรือเปล่านะ ผมก็พูดไปงั้นแหละ โอเค เราขึ้นไปนอนกันดีกว่า พักผ่อนกันดีกว่าวันนี้ นอนในบ้าน ชั้นบนไม่เคยนอนนอนแต่ชั้นนี้ โอเค ตื่นเช้ามานะครับ ผมก็เลยมาทำประตูตรงนี้เป็นประตูที่สามนี่เอง แล้วก็ต่ออิฐขึ้นมาว่าตอนแรกผมจะทำเป็นแบบว่าช่องทางเดินแบบเป็นกระจกนะครับ เหมือนอ่าสวนน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับ ฟิลเหมือนว่าดูใต้ทะเลอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยมาต่อบล็อกหินแล้วก็กลับมานอนก่อน เพราะตัวละครง่วงนอนมาก โอเค โห ไฮยีน่ามาจากไหนเนี่ย ไป นี่ครับผมก็ได้เอากระจกที่เหลือเนี่ยมาทำด้วย แล้วก็มาทำตรงเป็นประตูอ่าประตูคอกสัตว์นะครับ สรุปก็เอามาตูเป็นบ้านนะครับ เพราะว่ามันดูต่อกันได้ แล้วก็ดูสวยดีดีกว่าใช้ประตู Minecraft อะนะ <laughs> ไม่ใช่ประตู Minecraft เลยนะประตูไม้นั่นแหละ ก็เลยมาต่อสะพานไม้ตรงนี้ครับ แล้วก็มาเตรียมวางกระจกแล้วดีกว่า จังหวะนี้เราต้องเตรียมวางกระจกนะครับ ก็มันอาจจะดูไม่เหมือน Minecraft เท่าไหร่นะ มันก็สร้างลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งกระจกก็ทุบแตกไม่มีซิลทอตนะนะ จะเอามาจากไหนวะปะโถ นี่ครับผมก็ทำหลังคาแบบนี้ดีกว่า โอเค แล้วตอนนั้นเราขุดลงมาดีกว่า เพื่อเพิ่มความลึกแล้วก็วางแท่นไม้แล้วก็วางกระจกรอบด้านขอบๆนะ ส่วนน้ำผมจะเคลียร์ออกไงก็ ก็คงจะใช้บล็อกนะครับ อุดรูนะค่อยๆขุดลงไป โอเคตอนโมงเช้าผมก็เลยมาเคลียร์ทีเดียวดีกว่า เพราะว่ามันข้ามมาแล้วมันจะอันตรายครับ โอ้ย ตอนแรกว่าผมจะทำยาวไปเลยครับ แต่ว่าน่าจะทำได้นานหลายวันเลยทีเดียว โอเค ผมก็เลยขุดลงมานะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้เลย แต่ว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ หลังจากนั้นผมก็เลยไปทำพลั่วทองแดงนะครับ เพื่อจะมาขุดดินออก เพราะว่าดินมันเกะกะมากเลย เพราะว่าต้องทำเป็นทางยาวๆ แสนจะยาวไกลเลยครับผม ก็จะใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียว หึ สรุปไม่รู้หมาโผล่มาจากไหนครับ มันก็สปอนในทุกที่จริงๆ แล้วชุดเกราะมันแตกครับ พอดีชุดเกราะกลางตัวมันเสียหาย ทีนี้เรียบร้อยครับ หมากัดชิวเลย อุ้ย ถ้ามาเยอะกว่านี้น่าจะสู้ไม่ไหว โอเค ผมเลยกลับมาทำชุดเกราะก่อน แล้วก็กลับไปอีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกผมว่าจะขึ้นไปอุดน้ำจากข้างบนนะครับ พอดีน้ำมันเยอะมากเลยครับ ต้องขึ้นไปก่อน สรุปปลาปริญญามันผลักผมออกจากรูครับ ผมเลยต้องสู้ครับ เพราะว่ามันเยอะมากๆ ทีนี้ผมคาบชุดเกราะมาก่อน ไม่งั้นผมน่าจะได้ตายจากฉากนี้แน่ๆ โดนปริญญากินแน่นอน มันมาเยอะมากเลยครับ เป็นสิบ สิบห้าตัวได้ มาอีกแล้ว เยอะจริงๆ แล้วตัวละครผมเหนื่อยแล้วครับ เพราะว่า ทั้งตีแล้วดำน้ำครับ ไม่ทำให้ตัวละครเหนื่อย ถ้าสามารถจมน้ำได้นะครับผม ทีนี้มันผลักผมเข้าฝั่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเป้งๆนี่มันกัดเกราะผมนะ แต่ว่าเกราะผมก็เกือบแตกได้ พอปปริญญาหลุม ตายซะ ตายซะ วุ่นวาย โอ้เดี๋ยวโคตรเยอะอะ ในสุดผมก็จัดการมันเรียบร้อยแล้วผมก็ลงไปข้างล่าง โอเค เดี๋ยวมาเรามาทำต่อกันดีกว่า ขุดกันต่อไปยาวๆ หลังจากนั้นผมก็ได้ขุดเสร็จแล้ว แล้วผมก็เลยมาถมที่ตรงนี้ดีกว่า เพื่อให้ที่ตรงนี้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมดีๆดีกว่า แล้วผมก็ขุดยาวๆเลยครับผม วางยาวๆเลย แล้วเป็นความไม่รู้อีหนุ่ยเหน่ยังไงคืนนี้มันเป็นคืนมืดครับ ครึ่งคืนนี้มันเป็นคืนแห่งมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าจะเกิดเยอะเป็นพิเศษครับคืนนี้ โอ้ไม่นะ แล้วผมอยู่กลางแบบนี้ ผมจะรอดไหมเนี่ย แล้วชุดเกราะผมจะแตก โอ้อย่ามาอย่ามาอย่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 า เป็นฉากที่ผมโดนมนุษย์หมาป่าลุมครับ โอ้โห เต็มไปหมด ผมก็โดนมนุษย์หมาป่าลุมสกรรมตายนะครับ ใช่ครับ มันก็เป็นฉากที่ ทุกคนก็อย่าหาทำนะครับ ตอนกลางคืนเวลาแบบนี้อย่ามาข้างนอกแบบนี้เลย และชุดเกราะผมก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เฮ้ย จบซะงั้น